หอมมากเลย นึกว่าหอมอะไร เดินหาอยู่ กาแฟ ต้นกาแฟ <coughs> สั่งเข้ามากี่ต้นเนาะ ดอกหอมมากเลย เดินหาว่าหอมอะไร เอ๊ะ <coughs> เนี่ย สวยงามมากเลย ไม่เคยปลูก แล้วไม่เคยเห็นดอก เนี่ย สวยมากเลย นู่นต้นอยู่ตรงนู้น คนตัดหญ้าตัดออกเนาะ ไม่รู้จักต้นกาแฟ ฝั่งนู้นมันต้นใหญ่กว่านี้ หอมหอม ทีแรกกลิ่นอะไร กลิ่นอะไร เดินหาแต่เมื่อคืนนี่ โอ้ย เนี่ย ทีแรกก็นึกว่า เออ เขามีคนซักผ้าแล้วได้กลิ่นเหมือนใน หรือจะเป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มเนาะ มันก็ไม่ใช่เนาะ สรุปแล้วนี่ ดอกกาแฟหอมมาก หอมจริงๆ หอมเย็นๆ หอมสบายอะ อันนี้สั่งเข้ามาเนี่ย เขาทำเกษตรเนาะ คนจังหวัดนครราชสีมานี่แหละ สั่งแกมาได้สามต้น ไร่อรหันต์สั่งแกมา สวยมากเลย หอมหอม อันนี้ก็น่ากินเนาะ ถ้าเป็นผลไม้คงจะไม่เหลือเนาะ เห็นเขาบอกว่าเป็นหมากค้อน หมากค้อน หมากค้อน เนี่ย มันจะเป็นลักษณะนี้